เอาละครับผมใครที่กำลังสนใจเสื้อ RUBSARB นะครับโชว์อีกทีโชว์แบบโชว์ยังไงดีโชว์แบบทุดุนทุดุดุน ครั้งนี้เราจะชี้แจงกันเป็นข้อๆนะครับตั้งใจฟังดีๆในทุกๆข้อนะครับผมข้อแรกก่อนเลยครั้งนี้เราเปลี่ยนระบบวิธีการสั่งซื้อนะครับทุกทีเนี่ยเราจะต้องกรอกแบบฟอร์มทาง Google Doc ใช่ไหมครับซึ่งก็จะมีทั้งเพจ RUBSARB แล้วก็เพจ RUBSARB ที่เฮ้ยถึงเวลากิ้ง2เพจตั้งไว้ลงพร้อมกันทุกคนกดลิงก์ Google Doc นั้นลงรายละเอียด Copy Paste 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 อันนั้นน่ะมันจะมีปัญหาเรื่องหลังบ้านที่ทุกคนทุกรอบเลยจะสงสัยว่าเฮ้ยโหพี่ทำไมตอบช้าจังเลยโดยเฉพาะบางคนออเดอร์มีปัญหาโห ผมรอมันนานมากข้ามอาทิตย์เลยอันนั้นอ่ะมันเป็นระดับแค่ของประมาณ1,000 ชิ้นนะ1,000 ชิ้นยังค่อยๆไล่ทำถ้าใครดูสัปดาห์จะนึกภาพออกเลยเพราะช่วยกันไล่ทำมันคือแรงมนุษย์น่ะครั้งนี้เราเลยเปลี่ยนแล้วครับไม่มีแล้วครับซึ่งเราจะทดลอง Line แอดปิ๊งป่องหยิบมือถือของท่านขึ้นมาครับเปิด Line แล้วกดแอด RUBSARB มีแอดข้างหน้าด้วยนะเพราะท่าน RUBSARB เฉยๆไม่เจอนะครับแอด RUBSARB ประกาศอย่างเป็นทางการว่า RUBSARB มี Line Official แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เราจะพูดถึงแค่สั่งเสื้อก่อนแต่แอดไว้ก่อนเพราะหลังจากนี้เราจะประชาสัมพันธ์หรือว่าเราจะแจ้งข่าวสารหรือพูดคุยกับทาง RUBSARB ก็คุยทาง Line ได้เช่นกันโอเคกลับมาที่เรื่องของการสั่งของพอเราแอดไว้แล้วเราก็จะคุ้นชินกับการที่เราเข้าไปในหน้าแชทใช่ไหมกดเมนูขึ้นมาแล้วเราก็กดสั่งซื้อมันจะสมมุติว่านี่คือแนวตั้งใช่ไหมมันก็จะอยู่ตรงกลางข้างบนข้างล่างตรงกลางข้างบนข้างล่างเชี่ยโคตรงงกูยิ่งพูดยิ่งงงกดสั่งซื้อปุ๊บมันก็จะเข้าสู่หน้าช็อปแนะนำอย่างแบบจากใจเลยนะหลายๆคนเก่งเนี่ยจะสามารถที่จะทำในคอมพิวเตอร์ได้แต่ถ้าคุณรีบแนะนำว่ามือถือเท่านั้นโดยที่พอกดเข้ามาเฮ้ยวินาทีเนี้ยที่ดูคลิปเนี้ยกดเข้าไปยังไม่เจอของไม่ต้องกังวลนะครับเราจะเริ่มขายกัน 19 นาฬิกาของวันที่ 10 เดือน 10 ซึ่งวันที่ 10 เดือน 10 ก็คาดการมาเองว่าน่าจะสะดวกทุกคนโดยที่ราคาเนี่ยคือ 1,111 บาท 1111 ลดมาจาก 99,999 บาทซึ่งพวกมึงก็รู้อยู่แล้วแหละว่ากูโจ๊กเล่นๆมันไม่ใช่ของลดราคาแต่มันมีเรื่องบีบบังคับให้กูต้องทำให้มันเป็นเรื่องว่าลดราคาพวกมึงน่าจะเข้าใจพอ1 ทุ่มตรงปุ๊บเข้ามาปุ๊บจะเจอเสื้อแล้วกดเข้าไปมันจะให้เราเลือกไซส์มี S M L XL ใครที่ยังสงสัยว่าเฮ้ยไซส์นั้นเป็นยังไงที่พี่จอร์จใส่อยู่นี้ เพื่อความชัวร์เพราะว่ากูดันไปใส่ในคืนพุธแบบ XL แต่ตัวนี้คือ L นะครับอันนี้คือ L นะครับพี่จอร์จใส่หมุนอีกทีนี่คือ L นะครับผมบอแมน XL เด้อพี่น้องซื้อได้เท่าไหร่เราจำกัดไซส์ละ2ตัวนะครับกูรู้ว่าพวกมึงกำลังคิดอะไรไม่ว่ามึงจะเกิดคำถามอะไรในหัวให้เข้าใจไปว่ากูโดนระบบบีบมา <laughs> กูโดนระบบบีบมา solution มันเลยเป็นแบบนี้ กูไม่มี option ให้เลือกมากนัก กูพยายามคิดในหลาย ๆ องค์ประกอบแล้ว ออกมาเป็นผลสรุปว่าจำกัดว่าไซส์ละ 2 ตัว ทีนี้พอเราเลือกไซส์เลือก quantity หรือว่าปริมาณแล้ว ข้างล่างจะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่ม ซึ่งอาจจะก่อเกิดความสับสนได้ระหว่าง buy now กับ add to cart buy now ก็คือผมเลือกไซส์ XL 2 ตัว ผมกด buy now มันจะเด้งเราไปที่หน้า cart หรือว่าหน้าตะกร้าใส่ของ แต่ว่าถ้าเกิดกด XL 2 ตัว แล้วกด add to cart ออเดอร์นี้จะเข้าไปสู่ตะกร้า เพื่อให้เรายังสามารถกด M 2 ตัว แล้วกด add to cart เพิ่มได้ เพราะมันคือสิทธิ์ของเรา ฉะนั้นถ้าเกิดว่ารีบก็คือเราชัดเจนมาแล้วอ่ะ สมมุตินะ ผมอยากได้ M ตัวเดียว ผมกด M quantity 1 buy now มันจะเด้งไป cart แล้วเข้าสู่หน้า check out เลย แต่ถ้าเกิดว่าในกรณี เฮ้ยพี่จอยพี่จิ๋ว ผมจะเอา L ตัวหนึ่งเอา S ตัวหนึ่งเราเป็นคู่แฟนกันจะใส่คู่กันก็กด S 1 add to cart L 1 buy now ประมาณนี้ พอจบเรื่องแล้ว โอเค มาสู่หน้าตะกร้าของเรา ตามปกติครับ online shopping ครับ อย่าลืมกดติ๊กซ้ายบนนะครับ ที่มันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันต้อง all check ทั้งหมดก่อน ระบบจะ force ให้เราบอกว่า เฮ้ย you นี่คือออเดอร์ของ you นะ ทุกอย่างถูกต้องนะ กดเป็นข้อๆก็ได้ หรือว่าจะกด all check ที่ซ้ายบนสุด มันก็จะเช็คทั้งหมดเพื่อไปต่อ พอไปต่อทีนี้แหละสำหรับคนที่ไม่เคยเนี่ย มันจะต้องไล่ใส่ชื่อที่อยู่ใหม่ แต่สำหรับคนที่เคยช็อปในไลน์บางอย่างมาแล้ว อย่างพี่จอร์ดเนี่ยไม่มีรูปให้ดู เพราะว่าพี่จอร์ดเคยช็อปมาแล้วเนี่ยมันจะมี Data เก่าอยู่ ซึ่งถ้าเกิดมันยังเป็น address เดิมก็จะไวกว่า อันนี้เราควบคุมไม่ได้อะเนาะ มันก็ต้องเป็นไปตามระบบว่า ให้เราตรวจเช็คว่าชื่อที่อยู่กรุณาว่าพิมพ์ไว้ก่อน เราจะได้ตรวจเช็คไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ผิดพลาดทีหลัง แล้วก็ Copy ให้ถูกต้องใส่ชื่อที่อยู่ของเราไป แล้วก็พอชื่อที่อยู่เราถูกต้องนะครับ ก็มาเลือกประเภท shipping ซึ่งมีแบบเดียวส่งฟรีนะครับ ราคานี้คือรวมส่งแล้วนะครับ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายตังค์ซึ่งก็ยังคงมีแค่แบบเดียวนะตอนนี้นะ ภายหน้าจะพยายามเปลี่ยนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Bank Transfer นะครับ ต้องเลือกด้วยนะ ไม่เลือกไปต่อไม่ได้นะ เลือกเสร็จปุ๊บกด place order พอกด place order order นั้นจะอยู่กับพี่จอร์ด1ชั่วโมง ถ้าเกิดสงสัยว่ามันเป็นยังไง ให้นึกภาพว่าพี่จอร์ดเดินเข้าร้าน แล้วพี่จอร์ดบอกว่าพี่จอร์ดจะเอาเสื้อ JERSEY ไซส์ M พนักงานเอามาให้แล้ว การกด place order ก็คือพี่จอร์ดถือมันไว้ละ แต่เงินยังไม่ไป ถูกต้องไหมถือมันไว้ละ มีคนเดินเข้ามา ต่อให้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย คนที่เดินเข้ามา ก็จะยังไม่มีสิทธิ์ในไซส์ M ตัวนี้ที่พี่จอร์ดกำลังถืออยู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีเวลาอีก 1 ชั่วโมงเต็มๆครับ ที่จะค่อยๆตรวจสอบว่าการโอนต้องโอนไปที่บัญชีใดชื่อบัญชีอะไร ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ slow down ได้แล้ว ค่อยๆเปิด banking ขึ้นมา ใส่เลขบัญชีเลือกธนาคาร ซึ่งก็คือชื่อพี่จอร์ดเองนั่นแหละ จริงๆจำเลขไปก่อนก็ได้นะ แล้วก็ตรวจสอบยอด 1 ตัว 1 1 1 1 2 ตัว 2 2 2 2 5 ตัว 5 5 5 5 ง่ายไหมกรุณาโอนให้ถูกครับ <laughs> เพื่อความรวดเร็วของออเดอร์ท่านเอง ถามว่าโอนผิดเรามี support มาดูแลท่านให้ครับ ออเดอร์ท่านไม่ถึงกับหลุด แต่มันก็จะถูกลด priority ลง เพราะว่าก็จะมีหลาย ๆ คนที่เขาทำถูกเนี่ย ทางเราก็จะต้องค่อย ๆ ไล่ส่งออเดอร์ที่ทำถูกก่อน แล้วก็ค่อย ๆ ไล่แก้ทีหลัง ฉะนั้นมีเวลา 1 ชั่วโมงเต็ม ๆ ค่อย ๆ ครับ พอกด place order แล้วเนี่ย ออเดอร์อยู่ที่เรา 1 ชั่วโมง พอโอนเสร็จ add slip เข้าไป โดยปกติแล้วเนี่ย ระบบมันจะ auto บอกวันบอกเวลาที่โอนให้ แล้วก็กดส่งสลิปพอกดส่งสลิปทีนี้ก็จะเป็นความเร็วของหลังบ้านแล้วครับ ทีม support เราก็จะค่อยๆ ไล่เช็ค พอกดเช็คว่าโอเค ตรวจสอบว่ายอดเข้ามาเท่านี้ออเดอร์คุณตรง เท่านี้ทุกอย่างเคลียร์ กด proof ก็จะไปเด้งที่ไลน์ของท่านว่า เฮ้ยออเดอร์ approve แล้ว นั่นคือท่านได้ของ 100%ครับ ฉะนั้นขอย้ำอีกที ถ้าท่านรีบกด buy now ใส่ชื่อใส่ที่อยู่เช็ค ชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อย กด place order ปึ้ง เหมือนเข้า safe zone พักหายใจได้ มีเวลา 1 ชั่วโมง ฉะนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ เมื่อมันมีเวลา 1 ชั่วโมง สมมุตินะ พี่จอนก็ยังไม่รู้เว้ยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมแต่กูคิดเผื่อไว้ไง สมมุติว่าแย่งไซส์ M กัน เราดันไม่ว่างตอนทุ่มหนึ่ง เราดันเข้ามาดูตอนทุ่มครึ่ง เกิดเหตุการณ์ปะดันขายดีเว้ย ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้สมพรปากวะ เข้ามาตอนทุ่มครึ่ง M หมด เชี่ยเกิดการลังเล กูจะเอา M แต่ L เหลือ อันนี้ท่านต้องตัดสินใจเอง แต่สิ่งที่ทางนี้จะมอบ info ให้ท่านได้คือ มันอาจจะเกิดกรณีว่าเขากดไปแต่เขาไม่ได้โอน เขาอาจจะเกิดลังเลในโค้งสุดท้าย แล้วออเดอร์นั้นพอผ่านไปครบชั่วโมง ไม่ได้มีการอัปเดตใดๆ ของจะถูกดึงกลับมาที่ร้าน แล้วสามารถกดซื้อได้ใหม่ มันมีสิทธิ์เกิดได้ ฉะนั้นทางนี้เลยแจ้งให้ท่านทราบก่อนว่า เฮ้ย บางครั้งมันอาจจะเกิดกรณีว่า ผมมาของหมด เอ้า แต่ทำไมเพื่อนผมเข้าหลังผมไปตั้งชั่วโมงหนึ่งเขาได้ของ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ ว่ามันมีคนดึงของไป ผ่านไปชั่วโมงเขาไม่ได้โอนไม่ได้จัดการต่อ ระบบมันก็ดึงของกลับ แล้วเพื่อนท่านมาตอนนั้นพอดีเลยดึงของไปแล้วซื้อได้ เคลียร์นะครับ ทีนี้ทิปเล็กๆสำหรับคนที่เคยช้อปปิ้งผ่านไลน์มาก่อนเนี่ยจะได้เปรียบ อันนี้ต้องพูดกันตามตรงว่า มันจะมี Data ที่เขาดึง Data เก่า ทั้งชื่อที่อยู่ออกมาเหมือนที่พี่จอร์ดบอกไป แต่คนที่แบบเป็นหน้าใหม่เลยเนี่ยไม่แน่ใจนะ ลองไปหาดูก็ได้ว่ามันสามารถที่จะเซตก่อนได้ไหม แต่เท่าที่หาดูเหมือนจะเซตก่อนไม่ได้ ฉะนั้นก็จะต้องมีกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่เคยช้อปปิ้งผ่านไลน์ที่เขาก็ต้องใส่ชื่อที่อยู่เหมือนกัน แนะนำว่าพิมพ์ใส่โน้ตไว้แล้วก็ Copy Copy เป็นโซนๆไป น่าจะเร็วที่สุดนะครับ โอเค ปิดจบเรื่องราวทั้งหมด ทุกอย่างค่อยๆ ไล่เช็ค ค่อยๆ ไล่ approve approve หวังว่าจะไม่มีปัญหา เราจะเริ่มส่งสินค้า batch แรกเนี่ย คือวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 นั่นก็คือวันศุกร์ภายในอาทิตย์เดียวกัน batch แรกจะวิ่งออกไปก่อน แล้วจะพยายามส่งให้หมดครบทุกคนคือวันที่ 17 คือ batch ที่ 2 แล้วหลังจากนั้นอาจจะเป็นรอบเก็บตกที่ เฮ้ย บางคนออเดอร์ผิดพลาด หรือว่าแทนที่จะโอน 1111 ไปโอน 1110 แล้วต้องโอนมาอีก 1 บาท แล้วมาปรึกษาทีหลังมายื่นสลิปเพิ่มทีหลัง อันเนี้ยทีม support อย่างที่บอกไปว่าเขาก็จะช่วยดูแลออเดอร์ท่านให้ แต่ว่าก็ต้องรอนะ เพราะว่ามันเกิดการผิดพลาด หรือแม้กระทั่งว่าลงที่อยู่ผิดบ้าน ผมมีบ้านน้อยอ่ะแล้วผมดันไปลงของบ้านหลัก ผมอยากจะแก้ที่อยู่ว่าผมอยากจะส่งไปที่บ้านน้อยก็ได้ แต่ต้องรอให้คนที่เขาไม่มีปัญหาเนี่ยผ่านไปทั้งหมดก่อน เข้าใจตรงกันนะ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดและวิธีการทั้งหมดครับ มีคำถามสงสัยอะไรเม้นลงข้างล่างกราบขออภัยถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันดูปุบปับไปหมดเลยรูปก็เพิ่งลง ไม่มีเวลาโปรโมทไม่มีเวลาให้คิดคำนวณก่อน หรือว่าคลิปนี้ก็ตามที่เพิ่งลงแล้วพรุ่งนี้จะขายแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาด เราจะเก็บข้อผิดพลาดทั้งหมด และปรับปรุงในครั้งต่อไป ครั้งนี้เร่งสุดๆแล้วจริง ๆ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่สนใจ และสำหรับคนที่มาช้อปปิ้งกัน กูยังย้ำคำเดิมว่ากูจะไปสร้างออฟฟิศเพื่อให้RUBSARBนั้นอยู่คู่กับพวกมึงต่อไปนะ ขอบคุณมากเว้ย ขอให้โชคดี